สำหรับกองทัพเรือของจีนนะคะ ก็เตรียมที่จะเปิดตัวเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ตามที่ทั่วโลกรอคอยกันแล้วนะคะ แม้ว่าจะมีความล่าช้ากว่ากำหนดก็ตามค่ะ ก็เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยแหละค่ะทำให้การก่อสร้างล่าช้าไปกว่ากำหนดการเดิมนะคะ แน่นอนค่ะที่ทราบกันดีที่เซี่ยงไฮ้ก็มีการล็อกดาวน์เมืองด้วยนะคะ ซึ่งอู่ต่อเรือก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ด้วยล่ะค่ะก็ล่าสุดนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองค่ะวันที่ 23 เมษายนนะคะซึ่งเป็นวันครบรอบ 73 ปีนะคะของกองทัพเรือของจีนนั่นแหละค่ะก็ได้มีการปล่อยภาพทางคลิปวิดีโอล่วงหน้ามาเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะคะเป็นภาพของเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของจีนที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะแล้วก็มีการเปิดตัวเรือลูกนะคะของกองเรือของเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่3เนี่ยแหละค่ะแสดงถึงความพร้อมนะคะอุ่นเครื่องแล้วล่ะค่ะเตรียมพร้อมที่จะรับสมาชิกใหม่นะคะซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของจีนเนี่ยแหละค่ะก็เรียกได้ว่านะคะเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของจีนนี้นะคะมีสเปคที่สูสีกับของสหรัฐเลยทีเดียวล่ะค่ะสื่อกวทามรายงานนะคะว่ามีการเผยแพร่ภาพล่าสุดออกมาแล้วล่ะค่ะว่ากองทัพเรือของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA นะคะได้ฉลองครบรอบ 73 ปีไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะโดยประกาศว่าจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินนะคะลำที่ 3 ออกมาเร็วๆนี้ล่ะค่ะแล้วก็ภายในคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะก็มีการแสดงภาพของเรือกว่าครึ่งโหลนะคะแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ประจำเรือด้วยล่ะค่ะซึ่งก็จะเป็นการเปิดตัวเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของจีนเนี่ยล่ะค่ะ ความสำเร็จนี้นะคะเป็นภาพสะท้อนถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วของกองทัพเรือของจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ล่ะค่ะซึ่งก็ทำให้กองทัพเรือนะคะของจีนเนี่ยแหละค่ะสามารถที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติได้นะคะสร้างความมั่นคงแล้วก็รักษาผลประโยชน์ในการพัฒนาประเทศของจีนได้เป็นอย่างดีล่ะค่ะถึงแม้ล่าสุดนะคะมีรายงานข่าวว่าจีนได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงนะคะผ่านเกาะโอกินาวาเป็นครั้งแรกตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะนั่นหมายความว่าอะไรคะมีความสำคัญอย่างไรคะจีนได้ส่งสัญญาณถึงความพร้อมนะคะในการที่จะแสดงบทบาทหน้าที่ในไต้หวันแล้วก็ในทะเลจีนใต้ด้วยล่ะค่ะแน่นอนนะคะเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของจีนหรือว่า Type 003 เนี่ยนะคะมีสเปคที่เทียบเคียงกับเรือ USS Gerald R. Ford ของสหรัฐค่ะซึ่งเป็นสเปคที่สื่อต่างๆทั่วโลกก็ได้ออกมารองรับแล้วนะคะว่าเรือ2ลำนี้มีความคล้ายคลึงกันแล้วก็มีความใกล้เคียงกันอย่างมากทีเดียวล่ะค่ะ